ทุกคนปิดเสียงเลยนะครับนี่คือรอบตัดสินนะครับดูนะครับสองสองนะครับเอาเลยครับวิ่งเข้าใส่นะครับ ใครจะได้ชนะครับฝั่งผมหรือฝั่งคนอื่นนะครับเอาแล้ว วิ่งมาแล้ววางระเบิดติดครับ วิ่งไปใส่ ไม่มีตัวนะครับหาตัวไม่เจอนะครับ วิ่งหนีต่อ ไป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 นั่นไงมีตัวยิง เบอร์ยิงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มาใส่เก็บเสียงครับทุกคน นะครับไปครับวิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลยนะ เอาแล้วครับ เอาแล้วยิงยิงแล้วยิงอาเจ็บนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียเอามันชุบเพื่อนตวงตวง ตวงตวง พันยาพันยาเอ้ย นะครับมานะครับมีตัวเข้าใส่นะครับเขาก็วิ่งนะครับวิ่งแล้วก็ไม่จำเกงหอยแคงหำใหญ่หำต่อยครับวิ่งหนีนะครับวิ่งหนีต่อนะครับแตกนะครับ โอ้แพ้ ไอ้สัตว์เอ้ย